สวัสดีทุกๆคนนะครับ Good morning everyone ก็ดีใจที่เราได้มาพูดคุยกันถึงความจริงของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ I'm very happy to be here and share about God's truth with all of us today this morning ผมก็ได้ขึ้นที่หน้าจอนะครับหัวข้อที่จะพูดกันในเช้าวันนี้นะครับ And I have put on the screen the topic for today ดำเนินชีวิตโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นนะครับ Living by faith and not by sight พระเจ้าก็สอนเรานะครับให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะครับไม่ใช่ด้วยสิ่งที่เรามองเห็น And God teaches us to live uh, our life according to our uh, by faith and not what we see แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะครับเราก็ยิ่งต้องเชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกนะครับ And in this period of time uh, it's even more so that we need to obey God in this area of our life เพราะถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่มองเห็นนะครับเราคงจะไม่มีสันติสุขเหลืออยู่ในใจเลยนะครับ Yeah, because if we are to live according to what we see, we will not have peace in our hearts. Yeah, I'm sure we feel uh, discouraged and weary when we look at the news uh, or Facebook or just like uh, news every, uh, around us. Yeah, we feel worried and scared. สำหรับผมผมก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะครับไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ผมมองเห็น and for me I need to live my faith uh my life uh I need to live my life by faith and not by sight ก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องก็ต้องทำแบบนี้ด้วยกันในตอนนี้นะครับ and I believe that everyone has to do the same as well นะครับก็หนุนใจให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตามองเห็นนะครับ so I would like to encourage all of us to live by faith and not by sight โอเคนะครับ ผมขึ้นที่หน้าจอนะครับข้อพระคัมภีร์ที่เราจะดูกันในเช้าวันนี้นะครับมาระโกนะครับบทที่5ข้อ2 1บเถึงี่านะครับ Mark, uh, chapter 5นมาร chapter verse เอ่ uh, เป็นช่วงที่พระเยซูเนี่ยเพิ่งจะลงมาจากเรือนะครับ So that time, Jesus was just getting out of the boat. at that time getting the แล้วก็มีฝูงชนเนี่ยเข้ามาล้อมรอบพระเยซูนะครับ and many people came uh to surround him อ่าเดี๋ยวมาอ่านพระคัมภีร์นะครับ and so we we will read the Bible together อ่าผู้หนึ่งในบรรดาผู้อยู่ในระดับปกครองศาลาที่ประชุมชื่อยายรัสเดินมาเขาเห็นพระเยซูจึงซบลงที่เท้าท้าของพระองค์และอ้อนวอนพระองค์ครั้งแล้วครั้งเล่า then one of the synagogue leaders named Jairus came and when he saw Jesus he fell at his feet he pleaded earnestly with him มาดูข้อต่อมานะครับลูกสาวที่ยังเล็กอยู่ของข้าพเจ้าใกล้จะตายอยู่แล้วขอท่านโปรดวางมือทั้งสองบนตัวเธอเธอจะได้หายขาดและมีชีวิตอยู่พระองค์ก็ไปกับเขา my little daughter is dying please come and put your hands on her so that she will be healed and live so Jesus went with him นะครับอ่าก็อยากจะใช้เวลาสักครู่นึงนะครับลองลองคิดดูว่ายายรัสเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับ So I would like us to take a moment to, to think about what j a r u s might be feeling at this moment เราจะเข้าใจความรู้สึกของยายรัสได้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเราทึกนึกถึงเหตุการณ์ที่เคยที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเรา Yeah we might be able to understand his feelings better if we were to think about something that happened in our own life เมื่อเรานึกถึงเหตุการณ์ที่เราต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้ามากมาก uh, Perhaps when we think about a situation that we have experienced uh, where we felt so desperate ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเนี่ยเราแย่แน่แน Yeah, we uh, might have felt so desperate that if God didn't help us, we would really be in u uh, deep trouble. Uh, ความรู้สึกที่เรามีนะครับก็จะคล้ายๆกับความรู้สึกที่ไจรัสมีนะครับ Yeah this feeling that we had uh, is probably similar to what Jairus was feeling. Jairus ก็คงจะกังวลมากๆนะครับ And Jairus was probably super worried. สิ่งที่ Jairus มองเห็นนะครับก่อนที่จะมาหาพระเยซูสิ่งที่ Jairus มองเห็นก็คือลูกสาวเนี่ยป่วยอยู่ Yeah the thing that Jairus was seeing right before his eyes was that his daughter was really sick. แล้วก็ป่วยมากจนจนถึงจุดที่จะเสียชีวิตนะครับ The daughter t very was i แล้วยายรัสก็รู้ว่าถ้าพระเยซูไม่ช่วยเนี่ยเขาจะเสียลูกสาวไปแน่ๆ yeah and uh, Jairus probably thought that if Jesus didn't come and help his daughter his daughter uh, will likely pass away okay นะครับผมขึ้นข้อพระคัมภีร์บนจอนะครับ yep and I uh, put the next verse on the screen ขณะที่พระเยซูยังกล่าวอยู่ก็มีคนมาจากบ้านของยายรัส ผู้อยู่ในระดับศาลาปกครองผู้อยู่ในระดับปกครองศาลาที่ประชุมและบอกเขาว่าลูกสาวของท่านตายแล้วยังจะรบกวนอาจารย์อีกทำไม while Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus, the synagogue leader. "Your daughter is dead," they said. "Why bother the teacher any more?" สิ่งที่ที่ใจรัสได้ยินนะครับก็เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่เขาไม่อยากจะให้เกิดขึ้น Yeah, and now the news that he received was the worst for him is something that he didn't want to happen นั่นคือลูกสาวเสียชีวิตนะครับ and which is that his daughter is now dead แล้วตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับ and now it has really happened เขาได้ยินสิ่งนี้จากคนที่มาจากบ้านของเขา and he heard this news from someone who uh came from his house โอเคนะครับดูข้อต่อไปบนจอกันนะครับ and we will look at the next verse on the screen แต่พระเยซูไม่ได้สนใจสิ่งที่คนพูดกัน จึงกล่าวกับผู้อยู่ในระดับปกครองศาลาที่ประชุมว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้น And Jesus said, uh, Jesus overhearing what they s a i Jesus told him, "Don't be afraid, just believe." Okay นะครับอยากจะดูพูดถึงพ uh, ระคัมภีร์ข้อนี้ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ yeah, So I would like to uh, go a little bit into the English version of this verse. เออในในใน พระคำมีภาษาอังกฤษในหลายๆเวอร์ชันที่ผมไปดูนะครับจะใช้คำว่า over here นะครับ yeah, so in many versions uh, that I see in English language uh, the word over here will be used ก็หมายถึงพระเยซูเนี่ยได้ยินคนเขาพูดกันนะครับ yeah it means that Jesus uh, heard what people were saying around him แต่ว่าจะมีฟุตโนต์นะครับซึ่งฟุตโนต์เนี่ยบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับจะแปลอีกคำหนึ่งได้ว่าอย่างไร actually uh, there will be a footnote uh, at this verse and it will talk about what this word actually meant in the Greek language มันแปลว่า ignore หรือไม่สนใจก็ได้นะครับ yeah so the word translated in Greek would mean ignore ก็พระเยซูก็ไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาพูดกันนะครับ yeah in other words Jesus ignored what people were saying around him แต่ว่าเอ่อข้อนี้นะครับ Uh, พระคำพีฉบับภาษาไทยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็แปลว่าพระเยซูไม่ได้สนใจสิ่งที่คนเขาพูดกัน Yeah but in the Thai translation there's uh, no problem the uh, meaning is really clear yeah Jesus uh, didn't care about what people were saying around him ครับฉ uh, บับภาษาไทยที่ผมใช้คือฉบับ NTV นะครับ NTV ผมก็ชอบฉบับนี้มากนะครับ Yeah the version that I use in Thai is uh, NTV uh, which is a version that I like a lot uh, ผม ขึ้นในจอนะครับเป็นพระคำพีข้อนี้จากภาษาอังกฤษฉบับ The Message นะครับ and uh, I put on the screen uh, the translation uh, the the version called uh, the Message uh, the Message เนี่ยคิดว่ายังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะครับ yeah so there's no Thai version of the Message yet ผมผมก็เลยแปลเองนะครับขึ้นจอให้พี่น้องดูนะครับ yeah so I translated it myself and I put it on the screen พระเยซูได้ยินที่พวกเขาพูดกัน และบอกผู้ปกครองศาลาที่ประชุมว่าไม่ต้องไปฟังพวกเขาแค่เชื่อในเรา And Jesus overheard what they were talking about and said to the leader, don't listen to them, just trust me. พวกเขานะครับก็ก็นำข่าวร้ายที่พวกเขาเห็นเนี่ยมาบอกยัยรัสนะครับ So the people from uh, j a i r u s house came to bring the good uh the bad news to him. อ่าพระเยซูก็บอกยัยรัสว่าไม่ต้องไปฟังเขาให้เชื่อในพระเยซู a และพระเยซูบอก r u s us, uh, them, ูสส์อย่าฟังพ t กเขาจงเชื่อใน e ระองค์เขียนนะครับผมขึ้นบนจอนะครับและขึ้นบนหน้าจอ e ีกครั้งพระเยซูกล่าวว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้น And Jesus told him, "Don't be afraid. Just believe." ท่าสำหรับพระเยซูนะครับการเชื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ For Jesus uh, to believe is a decision เราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเรามักจะคิดว่า การเชื่อเกิดจากการที่เราเนี่ยพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์แล้วจึงเชื่อ Yeah maybe for us as humans we think that uh, we can just um, like go along and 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 just make uh, how to say we เราต้องพิสูจน์เราต้อง prove ก่อน Yeah proof like the the thing must happen before we can believe it. ครับแต่ว่าสำหรับพระเยซูนะครับการเชื่อเป็นแค่การตัดสินใจนะครับ Yeah but for Jesus uh, matter Believing decision is a making a a of จริงๆเนี่ยในชีวิตเรานะครับสิ่งที่ดีในชีวิตหลายๆอย่างเกิดขึ้นก็เพราะว่าเราตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ Yeah and uh, but then in our lives actually many good things happen as a result of uh, decisions that we make ผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องการให้อภยัย So for example uh, the issue of forgiveness คนทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรานะครับ People do towards bad things towards us เราต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะให้อภัยหรือเราจะไม่ให้อภัย We need to decide whether we want to forgive or not ถ้าเราถ้าเราตัดสินใจที่จะไม่ให้อภัยเราก็เก็บความโกรธต่อไป And if we decide not to forgive then we will continue to keep the anger in our heart อาจจะนําไปสู่การแก้แค้นนะครับ a n d we might uh, vent it out on somewhere else แล้วก็ทําให้เกิดสิ่งที่ไม่ดี ต่อมาในชีวิตเรานะครับแต่ว่าถ้าเราตัดสินใจที่จะให้อภัยนะครับสันติสุขก็เกิดขึ้นในใจของเรา forgive หลายๆครั้งนะครับเราพยายามทำบางสิ่งแล้วเราก็ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ are a lot of า i t e s when we t r y to do t h e right t h i n g but we m i g h t fall หล n y many t i ั้งหลังจากที่เราล้มเหลวเราก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะเลิกหรือเราจะ พยายามอีกครั้งหนึ่ง And when we fall we need to decide again and again whether we will try one more time or we want to give up และก็ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับเมื่อเราตัดสินใจที่จะพยายามอีกครั้งหนึ่งเราก็จะทำได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ Yeah but when we make the decision to try again we know that we will get better and better each time ผมเป็นคนที่ชอบกินเนื้อย่างติดมันมากนะครับ For me I like to eat a grilled fatty meat นะครับก็จะมีความสุขมากเวลากินเนื้อย่างติดมันนะครับ Yeah I feel like really happy when I can uh when I get to eat grilled meat with a lot of fats สามเดือนที่แล้วนะครับผมไปหาหมอนะครับ And three months ago I went to see my doctor. ก็คือระดับของ L D L ซึ่งก็คือไขมันที่ไม่ดีของผมก็สูงมากเลยนะครับ Yeah and uh, we found out that I actually have a high L D L which is like the bad cholesterol ผมก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าผมจะกินแบบเดิมต่อไปหรือเปลี่ยนประเภทอาหารที่จะกินนะครับ So I need to make a decision of whether I want to continue in my diet Would make some changes would I some to eat ผมก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะเปลี่ยนอาหารที่จะกิน yeah so I made the choice to change my diet นะครับก็เลือกที่จะกินไก่และปลาเป็นหลักนะครับ so I decided that I will only eat chicken and fish as my main protein อ่าแล้วก็กินผักมากขึ้นนะครับกินกินคาร์โบไฮเดรตน้อยลงนะครับ eat more vegetables and less carbohydrates ทุกๆวันเนี่ยเราต้องตัดสินใจนะครับ เราไปซื้อของก็ต้องตัดก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อยี่ห้อไหนเรา like to buy เราต้องตัดสินใจนะครับว่าจะดูหนังใน Netflix เรื่องอะไรต้องตัดสินใจนะครับเที่ยงนี้จะกินอะไรดีและเราต e c งตัดสินใจว่าเรา e ้อ t o ินอ t ไพระเยซูบอกให้ยัยรัสตัดสินใจนะครับที่จะเชื่อในพระเยซู So Jesus was telling ดูพระคัมภีข้อต่อมาบนจอนะครับ a n look at the next verse on the screen ครั้นแล้วพระองค์ไม่ปล่อยให้ใครติดตามไปเว้นแต่เปโตรยากบและยอนน้องชายของยากบแล้วพากันไปยังบ้านของผู้อยู่ในระดับปกครองศาลาที่ประชุมพระองค์เห็นว่ามีคนเอะอะชุลมุนและผู้คนกำลังร้องไห้และร้องฟูมฝายเสียงดัง He did not let anyone follow him except Peter, James, and John, the brother of James. When they came to the home of the synagogue leader, Jesus saw a commotion with people crying and wailing loudly. ดูพระคัมภีร์ข้อต่อมาบนจอนะครับ And the next verse. พระองค์เดินเข้าไปข้างในและกล่าวกับพวกเขาว่าทําไมจึงเอะชุลมุนและร้องไห้ฟุมฟายกันเด็กยังไม่ตายเพียงแค่หลับไปเท่านั้นผู้คนก็หัวเราะเยาะพระองค์ เ e าเข้า a ป d ละพูดกั h พวกเขาว l าทำไม o ีค o ามวุ่ n วายแล i ร้อ h ไห้ i ูกน้อยไ d ่ตา a แต่หลับแต่พวกเขาหัวเราะเยาะทําทำไมผู้คนถึงร้องไห้กันก็เพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ Why were the people crying because uh, the girl was already dead? แต่ในพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ยเราเห็นเราเห็นการกระทำที่แตกต่างกันของพระเยซูและและคนอื่นๆนะครับ Yeah but when we look at this verse we see that what Jesus was doing was different from the people around him Uh, ผู้คนอื่นๆก็ร้องไห้เพราะว่าเด็กผู้หญิงเสียชีวิตไปแล้วแต่พระเยซูบอกว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยกำลังหลับอยู่แค่นั้นเองแล้วทุกๆคนก็หัวเราะพระเยซูนะครับถึงตอนนี้เนีย่ยายรัสต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเชื่ออะไรนะครับ And now Jairus has to make a decision about what he wants to believe. If he chooses to believe what he sees in front of his eyes, which uh, is that the girl is dead and people are just wheeling around him, yeah, then he, wouldn't, he probably wouldn't be able to continue to walk. With Jesus in หรือเขาจะเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาคือเชื่อในสิ่งที่พระเยซูพูดนะครับอ๋ Would he make a decision to uh to live according to faith and not by what he sees เขาต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเชื่อในอะไรนะครับ Yeah so he needs to make a decision about what he wants to believe ดูพระคัมภีร์ข้อต่อมาบนจอนะครับ and we look at the next verse และพระองค์ให้ทุกคนออกไปอยู่กันข้างนอก แต่ให้เฉพาะบิดามารดาและสาวกที่มากับพระอ,องค์เข้าไปในห้องที่เด็กอยู่ After he put them all out, he took the child's father and mother and the disciples who were with him and went in where the child was. ผมก,ก็ชมยัยรัสนะครับที่เขาตัดสินใจที่จะเชื่อในสิ่งที่พระเยซูพูด Yeah, and I admire Jairus for uh, believing in what Jesus was saying. การที่พระเยซูเนี่ยยอมให้ยัยรัสเนี่ยเข้ามาในห้องในห้องที่เด็กนอนตายอยู่เนี่ย ก็ก็แสดงว่าพระเยซูเห็นความเชื่อของายรัสนะครับ Yeah the fact that Jesus uh, brought Jairus into the room where the dead girl was uh, shows that um, Jesus was happy that uh, Jairus believed นะครับพระเยซูเห็นได้ว่าายรัสเนี่ยตัดสินใจที่จะเชื่อพระเยซูนะครับ And Jesus saw that Jairus made a decision to uh, believe what Jesus was saying Okay นะครับมาดูข้อพระคำพีสุดท้ายกันบนจอนะครับ And we will look at the next uh, verse which is the last verse for today พระองค์จับมือเด็กและกล่าวกับเธอว่าชาลิตาคูมซึ่งแปลได้ความว่าเด็กหญิงน้อยเอ๋ยเราบอกเจ้าว่าลุกขึ้นเถิดในทันใดนั้นเด็กหญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นเดินเธออายุสิบสองปีและทันทีทันใดคนทั้งปวงก็ประหลาดใจยิ่งนัก He took her by the hand and said to her, t a l i t a kum," which means little girl. I say to you, get up. Immediately the girl stood up and began to walk around. She was t w years old. At this they were completely astonished. เยรัสก oh, oh oh ็ก็แฮปปี้มากมีความสุขมากๆนะครับ and jairus was so happy ผมก็ผมเป็นพ่อนะครับก็ก็เข้าใจเข้าใจความรู้สึกของยายรัสได้นะครับ as a father i i think i understand what jairus felt at that time เออผมผมเข้าใจความรู้สึกของยายรัสได้ว่าก่อนที่ลูกจะตายเนี่ยเขามีความกังวลขนาดไหนนะครับ and i understand how much jairus must have worried about his daughter uh, when she was dead พราะผมจินตนาการได้ว่าถ้าถ้าลูกชายกํลังจะตายเนี่ยผมคงจะกังวลด้วยความกังวลที่ใหญ่พอๆกันนะครับ Yeah because I can imagine that if my son was to be in a similar situation I would be very really worried ดังนั้นเมื่อเมื่อลูกสาวที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกเนี่ยเข้าดีใจมากนะครับ Yeah so uh, I I know that when the the day go uh, comes back alive there must be lots of joy and happiness ผมอ่า ก็ชื่อว่าทุกคนที่เป็นพ่อแม่นะครับก็คงจะเข้าใจความรู้สึกของยายรัสได้นะครับ Yeah, and I think that uh, anyone who uh, is a parent would probably be able to understand what Jairus was feeling as well ก็ในวันนี้นะครับเราทุกคนก็ได้รับข่าวสารที่ไม่ดีมากมายนะครับ Yeah, and I know that in this time uh, all of us are receiving bad news all the time เราเห็นสิ่งที่ที่แย่ๆมากมายทั้งในและก็นอกประเทศนอกประเทศนะครับ Yeah we see so many bad things happening in our country and also outside of Thailand แล้วเราก็มีประสบการณ์กับสิ่งที่แย่ๆที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ Yeah and we also experience bad things that happen to our life สิ่งที่เกิดขึ้นกับงานของเรานะครับการเงินของเราและก็ความสัมพันธ์ของเรา Yeah bad things can happen to our work our finances or even our relationships เราก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นหรือจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ Yeah, so, we have to make a decision whether we would want to uh, walk by faith or by sight. Yeah, and if we want to live our life by faith, then we have to come uh, and draw near to Jesus. Just like how Jairus went to look for Jesus, we also need to draw near to him. แล้วเราก็ต้องฟังจากพระองค์นะครับ And we need to hear from God แล้วเราต้องเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่พระองค์พูดกับเรา And we need to believe what, she, uh, what God wants to say to us ไม่ใช่สิ่งที่ตาเรามองเห็นนะครับ Yeah and uh definitely not just uh, limited by what we can see with our eyes มนุษย์เนี่ยเรามีสติปัญญาที่จํากัด Yeah our human wisdom is limited เราไม่สามารถเข้าใจ uh, วิถีทางของพระเจ้าได้นะครับ We cannot understand God's ways หลายหลายครั้งเนี่ยเมื่อพระเจ้าพูดกับผมผมก็จะมีคำถามว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเย้ yeah, a lot of times maybe uh, God speaks to me and I will have a question coming up in my head which is how can this happen? แทนที่จะตัดสินใจที่จะเชื่อผมก็เลือกที่จะถามว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไรพระเจ้า yeah, instead of just believing in God uh, in what God is saying uh, I ask the question of how can this ever happen all the time? ผมก็คือผมก็เต็มไปด้วยความสงสัยและเต็มไปด้วย การไม่มีสันติสุขนะครับพูดได้ง่ายคือใจก็ไม่มีสันติสุข Yeah so uh, with the the many doubts that I have I also uh, do not experience the peace ผมก็ได้เรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะครับจากหลายๆวันที่ผ่านมาหลายๆเดือนที่ผ่านมา Yeah so I learned uh, a lot about uh, this matter uh, in the in the months that just passed เมื่อพระเยซูพูดอะไรกับผมผมก็เรียนรู้ที่จะตัดสินใจที่จะเชื่อนะครับ y e a when uh, when God speaks to me something, I I realize that I need to learn to uh, make a choice to believe Him. แล้วผมก็เห็นว่าเมื่อผมตัดสินใจที่จะเชื่อเนี่ยสันติสุขของพระเจ้าก็เข้ามาอยู่ในใจ And I realize that when I make the decision to uh, believe God and what He's saying, then h uh, i s peace will also fill my heart. ผมก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ And I feel safe. ก็ก็ถ้าวันนี้นะครับเรารู้สึกกังวลรู้สึกไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยนะครับ วันนี e ถ้ e เราเราร r ้สึกก r ง scared ก e a h ก็หนุนใจให้เราเข้ามาหาพระเยซูนะครับ I would like to encourage all of us to uh, seek Jesus ให้เราบอกพระองค์ถึงสิ่งถึงสิ่งที่เรากังวลและก็หวาดกลัว Let us uh, tell God about what we are worried about เหมือนที่พระเยซูพูดกับยยรัสนะครับพระเยซูจะพูดกับเราด้วย

ราอยากจะบอกพระองค์ถึงถึงสิ่งที่เรากังวล And we want to tell you God about the things that we are worried about เราอยากจะบอกพระองค์ถึงสิ่งที่เรารู้สึกหวาดกลัว And we want to tell you about the things that we are fearful about และเราอยากจะได้ยินจากพระองค์ And we want to hear from you God เวลาเราเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่พระองค์พูด And we want to make the decision to believe in what God is saying เพราะเราอยากจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระองค์ ไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Thank you ะเจ้า in n e s u <Amen>. s n n อ e Amen. amen